ก็อันใหญ่นี่
สวัสดีค่ะ วันนี้สิพาไปหาหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ไผ่ป่า ไปเบิ่งกันเลยค่ะ มันแข็งอยู่แม่
ยกเอาตัวมันอ่อน แข็งก็บ่เอาเลยนะ
ปันยัง อันนี้ค่ะ มีสองหน่อ ค่ะ ง่ายอยู่ค่ะพี่น้อง พอดีเผา มีอันนี้ อันนี้มันหักค่ะพี่น้อง เหลือแต่ปลายมัน นี่ค่ะ เหลือเป็นสองอัน หน่อใหญ่ค่ะพี่น้อง นี่ก็สิลุยน้ำค่ะพี่น้อง มันมีน้ำค่ะ น้ำหม่องที่ย่างนี่ ก็เลยบ่ลงค่ะ อันนั้นเขามีเกิบบูท เขาก็สิย่างอ้อมแถวๆ นี้ค่ะ คืออยู่แม่ คืออยู่ ถือเสื้อขาดเนาะ
โอ้ เอาถือขาดเลย
เขาบ่ได้เบิ่ง ตกลงสิได้
ว่าถือเกาะเดียวเกาะกันเนาะ
เสื้อแรกไหม จะขาดแล้วทางแหงกว่านะ
ว่าถูกทุกคน
ลงกลางกอบ่
เอาไปยื้อเอาเลย หมวกก็จะใส่มาจากป้าอยู่รถ โอ้โหยังทาง
เจ้าก็อย่าบอกเลย ทางกระตับข้างเจ้า
ตกไหนมา มันจะข้างกระสอบขาดดิ ป้าเสื้อจนขาด
ข้างเสื้อนี่
เดี๋ยวมันทุ่มขาดแล้วก็
หน่อไม้ใหญ่ หน่อไม้ใหญ่ค่ะพี่น้อง ก็อันนี้ก็สิซ่อมมันแล้วก็สิมาใส่กระสอบค่ะ นี่ก็สิได้เติบอยู่ค่ะ
เอาถือเอา
มีแต่หน่อไม้ส้มค่ะพี่น้อง มีแต่อันใหญ่ๆ แต่อันใหญ่ๆ ค่ะ อันนี้ก็สิเผาค่ะ เผาแล้วก็เฮ็ดหน่อไม้ถุงค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน่อไม้ใหญ่อีก ใหญ่กว่านี้อีก นี่ค่ะหน่อไม้ใหญ่
ซ้ำหน่อไม้คำบอน
สิให้อันแทแขนค่ะ ใหญ่อีหลีค่ะ สิให้เบิ่งกกมันค่ะ
เมื่อนี่ก็เอาไก่มาต้ม
ใหญ่อีหลีค่ะพี่น้อง กำกับบ่หุ้ม
เพื่อต้มไก่มันก็ 3 โมงเลยไปกิน
ก็มีหลายอันอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ใหญ่ ตัวนี้ก็ใหญ่ วันนี้ก็เมือก่อนค่ะพี่น้อง กลับไปพ้อกันอยู่เฮือนค่ะ เดี๋ยวสิเทหน่อไม้ให้เบิ่งว่าได้หน่อยได้หลายค่ะ บ๊ายบาย
โอ้ พวกอันใหญ่นี่
หลายขนาดพี่น้องเอ้ย
โอ้ อันระเบิดพุ่นน่ะ อันเผาตัวนี้
เผาอันใหญ่นี่เผา
เผา
เออ <laughs> เพิ่นเลือกเอาอันใหญ่ เพิ่นเลือกอันใหญ่
ซ้ำเดียวกับหน่อไม้คำบอนเนาะ
เออ
คือเดียวกับหน่อไม้คำบอน
ส่ำกันเลย
อันใหญ่นี่ นี่ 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 จูนี่ ไปเผาเลยนี่ จูนี่
ใหญ่อีหลีได้ ใหญ่กว่าแขนอีก
ก็ให้ระเบิด ปาโท
ใหญ่อีหลี ใหญ่อีหลี อันนี้ก็สิแกะเห็ดหน่อไม้ถุงค่ะพี่น้อง อันใหญ่ อันใหญ่นี่ก็สิเผาค่ะพี่น้อง ตัวนี้ ซุมนี้ก็สิเผา เผาเห็ดหน่อไม้ถุงคือกันค่ะ เห็ดหน่อไม้ถุงเอาไว้ซุป เอาไว้หมก เอาไว้แกงยามแลงค่ะพี่น้อง ยามที่มันบ่มี ค่ะ ตัวนี้ก็สิเห็ดหน่อไม้ถุง เอาไว้แกง เอาไว้หมกค่ะ ก็สิตัดเอาตัวแก่มันนี่ถิ่มค่ะ ก็เอาแต่ตัวอ่อนมัน ก็เอาไปใส่ถุงแล้วก็นึ่งค่ะ ถนอม วิธีถนอมอาหารมัน ใส่ถุงไปนึ่งแล้วก็โฮมถุงจักสองถุงค่ะ โฮมถุงก็คือใส่ถุง ซ้อนถุงสองถุง แล้วก็จั่งเอาไปแขวนค่ะ ให้มันเย็นแล้วก็ไปแขวน มันก็เป็นวิธีการถนอมที่เก็บไว้ได้โดนค่ะพี่น้อง เอาไว้กินยามแล้ง ยามที่มันหากินบ่ได้แล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ